การอบรมเชิงปฏิบัติการเพื่อขับเคลื่อนให้เกิดโรงเรียนปลอดภัยภายใต้โครงการขับดีมีสุขจังหวัดระยอง มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาให้เกิดต้นแบบการขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดภัย ชุมชนอุ่นใจ ในการใช้รถใช้ถนน ส่งเสริมการพัฒนาความปลอดภัยในการขับขี่ของเด็กและเยาวชนภายในโรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการ และสร้างการรับรู้และความตระหนักเรื่องความปลอดภัยทางถนนให้กับเด็กและเยาวชน ผู้บริหารสถานศึกษา ตลอดทั้งคนในชุมชนพื้นที่เป้าหมาย
ฉะนั้น ทางผู้บริหารปตทแล้วก็ จี ซี ร่วมกับภาคีเครือข่ายได้ ทำเรื่องนี้ต่อเนื่องมา เรียกว่า สองสาม ปีแล้วนี่ก็ถือว่า เป็นการสร้างที่รากฐาน เป็นการ ดำเนินโครงการที่หวังผล เพราะเราเริ่มจากกระดุมเม็ดแรกถ้ามันไม่ผิดก็คง ปลายทางเราคงจะ ใส่เสื้อเรียบร้อย
โดยมีกิจกรรมหลักในการดำเนินการดังต่อไปนี้ หนึ่ง การอบรมเชิงปฏิบัติการในการจัดทำแผน เพื่อขับเคลื่อนโรงเรียนปลอดภัย ชุมชนอุ่นใจ ในการใช้รถใช้ถนน สอง สนับสนุนและส่งเสริมการดำเนินกิจกรรมตามแผนการดำเนินงาน สาม การติดตามหนุนเสริมการดำเนินกิจกรรมในพื้นที่
ผมก็รู้สึกว่ามันสนุกมากแล้วได้ความรู้จากอ่าในกลุ่มปตทด้วยครับและได้รู้อะไรในสิ่งที่ไม่รู้บางทีก็มีครับมันสนุกมันรู้สึกสนุกครับแล้วก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ได้ทำมันก็มีไม่ไม่เครียดเกินไปครับมันก็มันสนุกอยู่ครับ
ไม่รู้เกี่ยวกับเรื่องป้ายจราจรครับ แล้วก็กฎหมายจราจรครับ
นักเรียนเนี่ยเขามีความคิดเขามี ความใส่ใจในเรื่องความปลอดภัยนะครับทั้งในโรงเรียนแล้วก็รอบๆโรงเรียนนะครับก็นักเรียนเขาก็มีความคิดว่ามีบางจุดที่มันยังไม่ปลอดภัยอะไรแบบนี้นะครับก็จะก็จะเป็น สิ่งที่ดีนะครับที่ว่าให้เด็กเขาทำกิจกรรมแล้วก็มีผลงานก็ส่งผลงานให้เขาไปว่าเป็นความคิดของนักเรียนเขาโดยตรงนะครับ
ทำให้เราได้เห็นแนวความคิดของนักเรียนเพราะปกติเนี่ยนักเรียนจะไม่ค่อยได้ออกความคิดเห็นเรื่องพวกนี้นะครับแล้วก็ได้รู้ว่าเขาคิดอะไรเขาเห็นอะไรและเขาต้องการอะไรครับผมประมาณนี้ครับ